กับสวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับ เข้ามาพบกันอีกแล้วนะครับในช่องของวสันต์ Channel นะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากๆครับ วันนี้นะครับ ผมก็พาท่านผู้ชมนะครับมารับชมว่า มีลูกค้านะครับส่ง พระมาให้ผมเช่านะครับ ส่งมาที่ร้านนะครับนี่ครับเบนซ์พระเครื่องหลังตลาดสดอำเภอบัวเชษนะครับ สองสี่เก้าหมู่สี่นะครับตำบลบัวเชษอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์นะครับ ผมก็รับเช่านะครับวัตถุมงคลของหลวงปู่เจียมอติสโยนะครับแล้วก็ พระเครื่องสากลนิยมทั่วไปนะครับวันนี้นะครับมาลุ้นกันนะครับว่าในกล่องนี้นะครับว่าเป็นพระ ของพระเกจิท่านไหนนะครับไปชมกันเลยครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ พี่ๆนะครับ มีพระเครื่องอยู่ที่บ้านนะครับอยากเปลี่ยนเป็นเงินสดนะครับ ก็ลอง ถ่ายรูปนะครับ มาที่ ไอ ดี ไลน์ นะครับวสันต์ห้าหกเจ็ดนะครับ ส่งรูปมาที่ ไอ ดี ไลน์ วสันต์ห้าหกเจ็ดนะครับ ไอ ดี ไลน์ วสันต์ห้าหกเจ็ดนะครับ หรือโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สาม แปด สอง สาม หก สี่ ห้า ศูนย์ นะครับ ส่งรูปมาประเมินราคาก่อนนะครับ องค์ไหนมีราคานะครับก็ ค่อยตกลงกันนะครับ ราคานะครับพระเครื่องอยู่ที่ บุคคลทั้งสองท่านนะครับ พระเครื่องไม่มีราคากลางนะครับ อยู่ที่ความพอใจของทั้งสองท่านนะครับ อ่ะ อ่านี่นะครับ ลูกค้าก็ส่งมานะครับ พาไปรับชมนะครับว่าเป็นพระเกจิท่านใดนะครับ โอ้ห่อมาอย่างดีเลยนะครับนี่ครับ มีอยู่สองรายการนะครับนี่นะครับ รุ่นอันเล็กก่อนนะครับว่า เป็นหลวงพ่ออะไรนะครับ ออกมาแล้วนะครับ อันแรกนะครับ เป็นพระปิดตาไตรมาสหลวงปู่เจียมอติสโยนะครับฉลองอายุเก้าสิบหกปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบเก้านะครับนี่ครับ มาพร้อมกล่องเลยนะครับ นี่นะครับ ปิดตานะครับ เนื้อผงเกสรนะครับ พิมพ์จิ๋ว หลวงปู่เจียมอติสโยนะครับหายากนะครับจัดสร้าง หนึ่งหมื่น องค์นะครับ แต่หายากมากนะครับ อ่านะครับ สวยเดิมพร้อมกล่องนะครับ อ่ะนี่องค์แรกผ่านไปนะครับ เป็นพระปิดตา ไตรมาสนะครับหลวงปู่เจียมอติสโย วัดหนองยาวตำบลกระเทียมหรือวัดอินทราสุการามนะครับตำบลกระเทียมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับ อ่าเป็นพระ สายเมตตามหานิยมนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับคงกระพันชาตรีนะครับ อ่าพระเกจิ นักบุญแห่งเมืองอีสานใต้นะครับหลวงปู่เจียมอติสโย ต่อไปชมอีกองค์ครับ นี่ก็เป็นพระปิดตาเหมือนกันครับ อ๋อ พระปิดตานะครับอันนี้ไม่มีกล่องนะครับแต่มากับซองนะครับ นี่นะครับ นี่เป็นพระปิดตา ไตรมาสหลวงปู่เจียมเหมือนกันนะครับ ฉลองอายุเก้าสิบหกปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้านะครับ แต่องค์นี้นะครับพิเศษก็คือเป็นจัมโบ้ใหญ่นะครับ นี่นะครับจัมโบ้ใหญ่ เนื้อผงเกสรนะครับ อ่านะครับ นี่ก็คือที่ลูกค้าส่งมาให้ผมเช่าบูชานะครับ ใครมีแบบนี้ผมยินดีรับเช่านะครับ ใครมีแบบนี้ผมยินดีรับเช่านะครับส่งรูปมาประเมินราคาได้ที่ ไอ ดี ไลน์ วสันต์ห้าหกเจ็ดนะครับ ผมยินดีรับเช่าแล้วก็ให้เช่าวัตถุมงคลของหลวงปู่เจียมอติสโยนะครับ แล้วก็พระเครื่องสากลนิยมทั่วไปนะครับ ส่งรูปมาประเมินราคาได้ที่ ไอ ดี ไลน์ วสันต์ห้าหกเจ็ดนะครับ สวยเดิมนะครับสององค์นี้นะครับ นะครับสุดท้ายนะครับฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ